Your Talent is my ระบบคัดลอกพรสวรรค์บทที่ 201 ผู้หญิงของฉัน บทที่ 201 ผู้หญิงของฉัน หน้าผาวายุคลั่ง เมื่อเย่เทียนมาถึงเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิธาตุลมหลายตัว เขาใช้เวลาเพียงเล็กน้อยในการฆ่าสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิเหล่านั้นไม่นานผาวายุคลั่งก็กลายเป็นอาณาเขตของเขาอย่างสมบูรณ์ มีสัตว์อสูรเพียงไม่กี่ตัวที่หน้าผาแห่งนี้ดังนั้นเย่เทียนจึงไม่ต้องกังวลว่าจะมีสัตว์อสูรมารบกวนการบ่มเพาะของเขา บนหน้าผาวายุคลั่ง เย่เทียนนั่งขัดสมาธิท่ามกลางพายุหมุนอันรุนแรงราวกับมีดสายลมนับไม่ถ้วนตัดผ่านเสื้อผ้าของเขา เย่เทียนไม่ได้สนใจเลยแม้แต่น้อยเขาเริ่มบ่มเพาะทันที เพียงไม่กี่ลมหายใจพลังปราณพัดลมจำนวนมหาศาลเริ่มถูกดูดซับกลั่นร่างกายของเย่เทียน ภายใต้การชักหน้าของพรสวรรค์เบญจธาตุผันแปรระดับพระเจ้า ความเร็วในการขัดเกลานั้นรวดเร็วกว่าเดิมมากเหมือนกับตอนที่เราใช้ปราณอัคคีขัดเกลา ร่างกายในครั้งแรกเช่นนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วสำหรับการทำลายขีดจำกัดของร่างกายครั้งที่3ด้วยความเร็วเช่นนี้ใช้เวลา 7-8 เดือนก็เพียงพอแล้ว เย่เทียนคาดเดา เขาวางแผนที่จะทำลายขีดจำกัดของร่างกายครั้งที่3และกลับไปที่ฐานจงไห่เขาไม่ต้องการให้เยโวเอ๋อรอนานเกินไป ตูมพลังปราณธาตุลมจำนวนนับไม่ถ้วนหล่อหลอมร่างกายของเย่เทียนทำให้ร่างกายของเขา ค่อยๆแข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อใดก็ตามที่มีสัตว์อสูรมารบกวนเย่เทียนจะปล่อยดาบมิติสังหารพวกมันในทันที เมื่อเวลาผ่านไปมีซากศพของสัตว์อสูรจำนวนมากก็ปรากฏขึ้นใต้หน้าผาวายุคลั่งฉากนี้ทำให้ สัตว์อสูรโดยรอบไม่กล้าเข้าใกล้ผาวายุคลั่งอีกต่อไป 8 เดือนต่อมา เย่เทียนสัมผัสได้ถึงขีดจำกัดของร่างกายเป็นครั้งที่3เขาใช้พลังปราณจำนวนมากเพื่อ พยายามหลายคอขวดของขีดจำกัดทางร่างกายไม่นานเขาก็สามารถทำลายขีดจำกัดของร่างกายได้สำเร็จในตอนนี้ความแข็งแกร่งของเขาก็กลายเป็น300มังกรแล้ว ได้เวลากลับไปแล้ว เย่เทียนมาหา มูซอซอ เมื่อลมพัดมาร่างของเย่เทียนก็หายไป ที่รอยแตกของมิติ ฐานใหม่ของมนุษย์ในโลกของสัตว์อสูรถูกสร้างขึ้นอย่างสมบูรณ์ และจอมเวทค่ายกลจำนวนมากยังเพิ่มค่ายกลป้องกันที่แข็งแกร่งมากยิ่งกว่าเดิมและในตอนนี้ จักรพรรดิจันทรายืนอยู่บนชั้นบนสุดของปราสาทและมองออกไปยังที่ไกลๆ เย่เทียนผ่านมาปีครึ่งแล้วคุณอยู่ที่ไหน จักรพรรดิจันทราพิมพ์ผักกับตัวเอง ทุกๆ 2-3 วันเธอจะมายืนอยู่ตรงนี้เพื่อรอการกลับมาของเย่เทียน แต่ก็ต้องผิดหวังครั้งแล้วครั้งเล่า ที่จริงแล้วสำหรับระดับจักรพรรดิอย่างเธอเวลาแค่ปีครึ่งไม่ได้มีอะไรมากนักแต่ตอนนี้เธอ กลับพบว่ามันช่างยาวนานมาก ตลอดระยะเวลาปีครึ่งนี้ดูเหมือนจะยาวนานกว่าทศวรรษที่ผ่านมา ขณะที่เธอกำลังจะจากไปสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปในทันที สัตว์อสูรในระยะไกลมีเส้นสีดำสายหนึ่งพุ่งมาเห็นได้ชัดว่านี้เป็นทัพหน้าที่เกิดจากการรวมตัวกันของสัตว์อสูรนับไม่ถ้วนมาก1 ปีผ่านไปแล้วการโจมตีของสัตว์อสูรกลับมาอีกครั้งและในครั้งนี้มันรุนแรงกว่าก่อนหน้านี้ สัตว์อสูรกำลังมา เสียงของจักรพรรดิจันทราดังก้องไปทั่วฐานทัพ มูซอซอซอ จักรพรรดิคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นและมองไปยังที่ที่ห่างไกลด้วยแววตาที่จริงจังคริบ จักรพรรดิขวานได้ปรากฏตัวขึ้นไม่ไกลจากจักรพรรดิจันทราและกล่าวด้วยใบหน้าที่จริงจังว่า จักรพรรดิจันทราคุณใช้กระจกเทพจันทราเพื่อดูว่ามีสัตว์อสูรสีดำก่อนหน้านี้ได้หรือไม่หากการโจมตีในครั้งนี้มีมันอยู่ด้วยพวกเราคงทำได้เพียงแค่ยอมแพ้และถอยกลับไปยังรอยแยก ถ้าเป็นไปได้คงไม่มีใครอยากจะละทิ้งฐานที่เพิ่งสร้างขึ้นใหม่เช่นนี้ เพราะถ้าหากเลือกที่จะละทิ้งฐานไปก็เท่ากับว่าผลักดันสนามรบไปยังโลก แต่หากเจ้าสัตว์อสูรตัวนั้นโจมตีเข้ามาพวกเขาก็ไม่สามารถต้านทานมันได้อย่างแน่นอนทำได้เพียงแค่ถอยกลับไปเท่านั้น หากไม่มีเจ้าแห่งสัตว์อสูรปรากฏตัวขึ้นพวกเขาไม่มีทางถอยแน่ เว้นเสียแต่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงจริงๆ จักรพรรดิจันทราพยักหน้าและหยิบกระจกเทพจันทราออกมา เมื่อปลดปล่อยพลังปราณเข้าไปในกระจกกระจกเทพจันทราก็เปิดออก ภาพของสัตว์อสูรนับไม่ถ้วนที่อยู่ไกลออกไปปรากฏอยู่บนกระจกเทพจันทราหนึ่งในนั้นเป็นสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิที่น่าจะแข็งแกร่งมากซึ่งมันคงจะเป็นผู้นำทัพในครั้งนี้ ฉันไม่พบสัตว์อสูรสีดำตัวนั้นแต่ก็มีสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิอยู่หลายตัว จักรพรรดิจันทรากล่าวอย่างจริงจัง ถ้าปราศจากสัตว์อสูรสีดำก็ถือว่าดีแล้วเตรียมตัวให้พร้อมกำจัดสัตว์อสูรเหล่านั้นให้สิ้นซาก จักรพรรดิขวานสงครามหยิบขวานดาราของเขาออกมาและออกจากฐานไปเพื่อเตรียมพร้อม สำหรับการต่อสู้กับสัตว์อสูรที่กำลังจะมาถึง วูซอซอ ผู้ฝึกยุทธระดับจักรพรรดิปรากฏตัวพร้อมกันรวมไปถึงผู้ฝึกยุทธระดับศักดิ์สิทธิ์อีกจำนวนมาก แต่ไม่มีระดับราชาเพราะระดับราชานั้นยังไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าร่วมการต่อสู้ เพียงไม่นานสงครามก็เริ่มเปิดฉากขึ้นตูมผู้ฝึกยุทธระดับจักรพรรดิรับมือกับสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิเช่นเดียวกับผู้ฝึกยุทธระดับ ศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องปะทะกับสัตว์อสูรระดับศักดิ์สิทธิ์จักรพรรดิจันทราได้ล่อสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิที่ทรงพลังไปถึง3ตัวนี่แสดงให้เห็นว่าความแข็งแกร่งของเธอในขณะนี้แข็งแกร่งกว่าจักรพรรดิขวานสงครามแล้ว ทุกวินาทีมีสัตว์อสูรและฝึกยุทธฝั่งมนุษย์ตกตายไปอย่างต่อเนื่อง เปิดค่ายกลท่ามกลางความว่างเปล่าค่ายกลสังหารขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นมา นี่คือค่ายกลระดับดาราของฐานจงไห่จอมเวทค่ายกลระดับสูงจำนวนมากช่วยกันสร้างขึ้นมา เพื่อสังหารเหล่าสัตว์อสูรหากปราศจากค่ายกลแล้วมนุษย์คงจะไม่สามารถรับมือกับสัตว์อสูรได้ และอาจจะต้องสูญเสียผู้แข็งแกร่งไปมากมาย ต่างกับเหล่าสัตว์อสูรที่ไม่กลัวการสูญเสียเพราะในโลกของสัตว์อสูรนั้นมีสัตว์อสูรอยู่มากมาย สำหรับมนุษย์แล้วการสูญเสียผู้ฝึกยกระดับศักดิ์สิทธิ์ไปเพียงคนเดียวก็นับว่าเป็นการสูญเสียที่มหาศาลแล้วไม่ต้องพูดถึงผู้ฝึกยุทธระดับจักรพรรดิ การมีค่ายกลสังหารแน่นอนว่ามันช่วยแบ่งเบาแรงกดดันของมนุษย์อย่างมาก สัตว์อสูรถูกสังหารโดยค่ายกลระดับดาราบนผืนดินปรากฏซากศพของสัตว์อสูรจำนวนมากเห็นได้ชัดว่าฝ่ายมนุษย์กำลังจะชนะ แต่ทันใดนั้นสัตว์อสูรมังกรปฐพีขนาดยักษ์โผล่ออกมาจากพื้นดินร่างของมันมีขนาดใหญ่ถึง 1,000 เมตร กลิ่นอายของมันแข็งแกร่งกว่าสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิทั่วไปมาก สัตว์อสูรระดับจักรพรรดิตัวนี้แข็งแกร่งพอๆกับฉัน สีหน้าของจักรพรรดิขวานสงครามเปลี่ยนไป ในขณะนี้เขาถูกรุมล้อมโดยสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิถึง4ตัวหากสัตว์อสูรมังกรปฐพีตัวนี้เริ่ม เปิดฉากโจมตีผู้ฝึกยุทธระดับจักรพรรดิและระดับศักดิ์สิทธิ์คนอื่นๆจะต้องประสบชะตากรรมที่ยากลำบากมากอย่างแน่นอน ทันใดนั้น ผู้ฝึกยุทธระดับจักรพรรดิ2คนที่อยู่ใกล้กับสัตว์อสูรมังกรปฐพีถูกมันกลืนกินเข้าไปในทันที โดยไม่ทันตั้งตัว โคกก สัตว์อสูรมังกรปฐพีข้ารามเสียงดังลั่นดวงตาขนาดมหึมาทั้งสองของมันจ้องมองไปยังจักรพรรดิจันทราที่อยู่ไม่ไกลนัก ในตอนนี้จักรพรรดิจันทราถูกรุมล้อมโดยสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิที่ทรงพลังถึง3ตนแม้ว่าใน ขณะนี้เธอจะสามารถรับมือกับพวกมันได้ แต่หากเพิ่มสัตว์อสูรมังกรดินที่ทรงพลังเข้าไปอีกเธอจะตกอยู่ในอันตราย วูซอซอ ขอบดินพุ่งผ่านอากาศพุ่งไปยังทิศทางของจักรพรรดิจันทราที่กำลังต่อสู้อยู่อย่างรวดเร็วสถานการณ์เริ่มวิกฤตขึ้นทันที จักรพรรดิขวานสงครามไม่มีเวลาที่จะช่วยเหลือจักรพรรดิจันทราสำหรับจักรพรรดิอื่นๆนั้น มายมกไม่ใช่คู่ต่อสู้ของสัตว์อสูรมังกรปฐพีหากออกไปรับมือกับมันในตอนนี้พวกเขาจะต้องตายอย่างแน่นอน ในฐานทัพของจงไห่ผู้ที่สามารถรับมือกับสัตว์อสูรมังกรดินปฐพีตัวนี้ได้นอกจากจักรพรรดิ ขวานสงครามแล้วคงจะมีเพียงจักรพรรดิจินและจักรพรรดิจ้านหลงที่คอยคุมหอคอยเทพสงครามเท่านั้น อย่างไรก็ตามจักรพรรดิจินและจักรพรรดิจ้านหลงไม่ได้อยู่ที่นี่ จักรพรรดิจันทราไม่สนใจการโจมตีของหอกดินราวกับว่าเธอต้องการที่จะต้านทานการโจมตีนี้ให้ได้ แต่หากฝืนต้านทานต่อให้ไม่ตายก็ต้องเจ็บไม่น้อย เมื่อได้รับบาดเจ็บแล้วต่อไปเธอจะตกอยู่ในอันตรายอย่างแท้จริง ในตอนนั้นเองเสียงหนึ่งก็ดังกึกก้องไปทั่วทั้งสนามรบ ผู้หญิงของฉันไม่ใช่สิ่งที่แกจะแตะต้องได้ วินาทีต่อมาเงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นกลางอากาศเมื่อคนผู้นี้ปรากฏตัวขึ้นเขาก็ใช้ดาบฟันออกไปทำลายหอกดินของสัตว์อสูรมังกรปฐพีได้อย่างง่ายดายจักรพรรดิจันทรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง คนที่ปรากฏตัวอย่างกระทันหันนี้คือเย่เทียนที่เธอรอคอยมานาน เขาเพิ่งบอกว่าฉันเป็นผู้หญิงของเขาจักรพรรดิจันทราไม่เพียงแต่จะไม่โกรธแต่เธอกลับมีความสุขอย่างมาก นี่เป็นคำสารภาพรักที่น่าเกรงขามยิ่ง ทันใดนั้นหัวใจของเธอก็เต้นไม่เป็นจังหวะ เยโวเอ๋อระวังตัวด้วยผอมาจะจัดการสัตว์อสูรมังกรปฐพีตัวนี้ก่อน เย่เทียนหันกลับมาและยิ้มให้จักรพรรดิจันทรา เมื่อเย่เทียนถูกเรียกขานอย่างสนิทสนมต่อหน้าผู้ฝึกยุทธระดับจักรพรรดิและระดับศักดิ์สิทธิ์ เธอก็ย้อนนึกถึงข้าสารภาพรักเมื่อครู่สีหน้าของจักรพรรดิจันทราเปลี่ยนเป็นแดงระเรื่อด้วยความเขินอายแต่เธอก็สามารถสะกดสติอารมณ์ลงและกลับไปจดจ่อกับการต่อสู้กับสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิทั้งสามตัวที่อยู่ตรงหน้าทันที ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะฟุ้งซ่าน